สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายรินอินดี้สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ มื้อนี้ยายรินมีแนวสิมาจวดๆให้พี่ให้น้องฟัง ก็คงสิบ่พ้นเรื่องมาดามของแท้ของปลอมเรื่องเมียฝรั่งให้พี่ๆน้องๆฟังอีกคือเก่าล่ะมื้อนี้เฮาสิมาหัวข้อมาดามของแท้ต้องบ่ทำงานว่าซั่นพี่น้องค่ะ กะบ่รู้ว่า <laughs> เอาตรรกะอันใดมาตัดสินหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าการเป็นเมียฝรั่งหรือว่ามาดามต่างแดนนี่ เป็นของแท้ของปลอมตัดสินย้อนหม่องเฮ็ดงานกับบ่เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายรินก็สิมาโสเหล่ยาวๆสู่พี่สู่น้องฟัง แล้วก็ขอความคิดเห็นจากพี่จากน้องคนละคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายริน ถ้าหากว่าคลิปนี้ถืกอกถืกใจมีประโยชน์หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือว่าบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งหลังจากฟังจบคลิปแล้วนะคะ ค่ะ เฮามาจวดๆกันค่ะพี่น้องคะ การที่เฮาแต่งงานกับฝรั่งนี่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกพี่น้อง อันนี้ยายรินสิขอเว้าทางโซนเมืองนอกเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ในกรณีที่ว่าเป็นมาดามของแท้ เป็นหยังต้องเฮ็ดงาน คำว่าเฮ็ดงานนี่ มาอยู่เมืองนอกนี่ ตำอิดตำก่อ ก็บ่ได้คิดว่าสิได้เฮ็ดงานเด้พี่น้อง ค่ะ คิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้ว มาอยู่เมืองนอกนำเขาก็สิมาเป็นอันหน้าที่เมียที่ดี แม่บ้านที่ดี ซักผ้าซักแพร รีดผ้ารีดแพร เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานเนาะค่ะเนาะ ให้ผัวหาเลี้ยงพี่น้องค่ะ ความคิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อเฮาโบยบินมาฮอดต่างประเทศแล้ว มาเห็นวิถีชีวิตของฝรั่ง มาเห็นวิถีชีวิตการอยู่การกิน วัฒนธรรมของเขาแล้ว จากความคิดที่จะนั่งอยู่นอนกินเป็นมาดามสายฝอสบายสบาย มันหายไปพี่น้อง มันหายไปเพราะหยังวะติค่ะ ในกรณีที่เฮาต้องดิ้นรนเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ การที่มีงานทำ มันก็มีผลต่อชีวิตของเฮาในหลายๆด้านเนาะค่ะเนาะ แรกๆเลยก็คือการขอวีอยู่ต่อ ที่หลักๆเลยก็คือ ช่วยเหลือแบ่งปันสามีของเราจับจ่ายใช้สอยค่าใช้จ่ายในบ้าน พี่น้อง มาอยู่นำกันแล้วอย่าสุคิดว่าสิได้มานั่งอยู่นอนกินเด้ เจ้าคิดคักๆเด้อว่ามาดามของแท้บ่ต้องเฮ็ดงาน มันบ่แม่นดอกค่ะ อันนี้เว้าในโซน 90% ทำงานนะคะ 90% ทำงาน ส่วนอีก 10% นี่ สามีเพิ่นเจาะจงที่สิบ่ให้เมียเฮ็ดงาน เจ้าบ่ต้องเฮ็ดดอกเฒ่า เธอลำบากอยู่เมืองไทยมาเพียงพอแล้ว อยู่บ้านอยู่ซองหุงหาอาหาร ผมสิหาให้กินให้ใช้ดอกเงินอยู่บ้านให้แม่เฒ่าผมก็สิส่งให้ ในกรณีนี้ถ้าสามีบุคคลผู้นั้นมีรายได้ดีเพียงพอที่จะ support คุณในทุกๆเรื่อง เจ้าก็โชคดีไปเนาะค่ะเนาะมาดามผู้นั้นเพิ่นก็บ่ต้องการเฮ็ดงานก็บ่อยากเฮ็ดงานก็บ่ได้ทำงาน ถึงแม้นสิอยากเฮ็ดผัวก็บ่ให้เฮ็ดอ้าวเจ้าก็นั่งอยู่เฮียนอยู่ซ่านมองๆแม่งๆไป แต่ว่า ยายลินบ่เคยสบายปานนั้นยายลินก็เลยบ่รู้ว่าในมุมของความสุขสบายของมาดามผู้นั้นเพิ่นมีความเหงาอีหยังแน่ ค่ะระหว่างคนที่ออกไปทำงานพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาได้เรียนภาษาได้พัฒนาตัวเองนะคะพ้อผู้พ้อคนหลากหลายประเทศ หลากหลายเชื้อชาติ ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เปลี่ยนความคิดเห็นทัศนคติซึ่งกันและกัน ในระหว่างที่มาดามที่สุขสบายสามีเลี้ยงดีนี่เราอยู่บ้านอยู่ซองมอมอแม่แม่นี่ เรามีความเหงาอีหยังแน่บ่ค่ะมันสิมีความสุขความทุกข์ต่างกันเด้พี่น้องค่ะเฮาบ่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นเฮาก็บ่สามารถระบายความเหงา ความโดดเดี่ยวความต้องการอีหยังได้แม่นอยู่ละอาจสิเล่น Facebook อาจสิเข้า YouTube เฮ็ดอันนั้นอันนี้หรือว่ามี กิจกรรม activity เฮ็ดในสวนหลังบ้านนู่นนี่นั่น เพิ่นก็อาจสิมีความสุขในมุมนั้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้ยายลินก็เว้าสู่ฟังค่ะ แต่ว่าในโซนของมาดามที่ทำงานนะคะ มาดามที่ทำงาน พี่น้อง การที่เราได้งานทำนี่มีงานทำนี่ปฏิทออยู่เมืองนอกนี่เป็นอีหยังที่มีคุณค่าหลายหลายเด้พี่น้อง อันนี้ยายลินออกตัวไว้ก่อนเด้อว่าบ่ได้มาว่าให้ผู้ใดว่าบ่ได้เฮ็ดงานแล้วบ่มีคุณค่านะคะ เดี๋ยวยายลินสิแยกให้ฟังเป็นอันๆค่ะพี่น้องค่ะ คุณค่าอีหยังวะเตีย ผัวก็หาได้เฮาก็หาได้ซอยกันซื้อซอยกันจ่ายซอยกันกินพี่น้องเฮาอยากได้อีหยังเฮาก็จ่ายเพิ่มเติมตื้มเอามันก็เป็นความพึงพอใจของลูกผู้หญิงคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะหลายๆคอมเมนต์ก็อาจสิว่าโอ้ยผัวให้แฮงภูมิใจกว่าก็แม่นอยู่นั่นล่ะผัวให้แต่ว่าการที่เฮามีงานเฮ็ดแล้วก็ได้ทำงานเฮามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กว่าเก่าหลายๆเด้พี่น้อง แล้วยายลินก็บ่ได้มาเปรียบเทียบว่าผู้บ่ได้เฮ็ดงานบ่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ มันอีเป็นจั่งซี้พี่น้องจ๋าค่ะ ในกรณีที่ผัวเฮานี่ก็บ่ได้ให้เฮาเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าบ่ได้ให้หรือให้ก็ส่วนหน่อย มันบ่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายอันที่เฮาแบกไว้อยู่เทิงบ่าเทิงไหล่ดอกพี่น้อง เขาให้ก็ได้ค่ะเขาให้นิดๆหน่อยๆเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเฮาบ่สามารถที่สิมาเอา จับจ่ายใช้สอย ปัดเปลื้องภาระต่างๆ ที่เฮามีอยู่ทางเมืองไทยเนาะค่ะเนาะการที่เฮาเฮ็ดงาน หาเงินได้เอาเองนี่ค่ะ เหลือจากจ่ายซอยผัวแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นของของเฮาเจ้าอยากส่งเมือบ้านเท่าใดเจ้าก็ส่งเจ้าบ่อยากส่งก็เรื่องของเจ้า แต่ที่แน่ๆมาดามร้อยทั้งร้อยชีวิตนี่อะ95ชีวิตนี่ต้องมีลูกมีครอบครัวที่ดูแลอยู่เมืองไทย อีก5คนอาจสิเป็นสาวโสดบ่เคยมีลูกเลยนางต้องมอง ผัวเลี้ยงดีก็โชคดีไปอีก5คนน่ะ อีก95คนบืนตาย พี่น้องบืนตายเรียนเฮ็ดงานว่าสั่นข่อยว่าลำบากอยู่เมืองไทยยังจิบจ้อย คำว่าลำบากอยู่เมืองนอกนี่มันตีความได้หลายอย่างเด้พี่น้องค่ะ เรียนสู่เอา เม็ดเงินเม็ดทองมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคุณภาพชีวิตเฮาจังค่อยดีขึ้น เป็นอีหยังมันจังค่อยมีคุณค่ากับเฮากับคำว่ามีงานเฮ็ดหรือว่าได้ทำงานนี่พี่น้อง หนึ่งนอกเหนือจากว่าเฮาได้เรียนวัฒนธรรมได้พบพ้อ ผู้คนมากหน้าหลายตาได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนต่างๆ ตามที่ยายลินได้บอกไปแล้ว สอง เปิดทัศนคติเปิดโลกกว้างให้เฮาเห็นสิ่งต่างๆ มากกว่าเฮานั่งอยู่เฮือน พี่น้อง อยู่เฮือนสิเห็นหยังถ้ามันยายลินเนาะ สิอยู่แต่ในครัวเฮ็ดแต่แนวกินซั่นตั่ว หนังสือก็บ่ได้อ่านละขี้คร้านคันผ่านกฎทุกอย่างแล้วขี้คร้านอ่านเด้ แต่ว่าคันเจ้ามาใหม่ๆนี่ เจ้าต้องอ่านหนังสือพี่น้อง เพื่อว่าเจ้าสิได้ไปสอบ B1 B2 สอบไล่ in the UK เพื่อเจ้าสิได้ผ่านวีซงวีซ่า พี่น้องจ๋ามันเป็นอนาคตของเจ้าเนาะค่ะเนาะมานี่ถ้าในกรณีเฮาเฮ็ดงานพี่น้องจ๋า วันใดวันหนึ่ง ที่ความรักความหลงของสามีหมดลง พี่น้องเอ้ยอีโตงานนี่ล่ะมันสิเป็นโตบงให้เฮามีชีวิตอยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผยอย่างมีความภาคภูมิใจพี่น้อง ความรักความหลงของสามีมันเบิดเป็นเด้อตั้งแต่ยาก็ยังมีวันหมดอายุ ความรักความหลงนี่คันบ่เติมปุ๋ยให้กันนี่ มันก็เบิดเป็นคันความรักความหลงหมดแล้ว ในกรณีที่เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้อง เขาบ่ได้ให้เจ้ากินเจ้าใช้แล้วไปเสียวใส่หัวไปอยู่ไสกับไป กูบ่เอามึงแล้ว กูมักผู้ใหม่กูอยากได้ผู้ใหม่นี่ กูอิ่มกูเปิดมึงแล้วนี่ เจ้าสิไปอยู่ไสบาดนี่คันเจ้าบ่เฮ็ดงานเจ้าบ่มีงานเฮ็ด ช่วงที่สามีอยู่นำกันกับสามีเขาให้ใช้เท่าใดก็ได้ใช้เท่านั้นแล้วเสื้อผ้าตัวใดอยากซื้อเขา afford ให้ได้เขาก็ซื้อให้แหละ เขาบ่ได้ให้เจ้าใช้เจ้าก็บ่ได้ใช้แล้วเงิน แต่ว่าเปรียบเทียบกับผู้มีงานเฮ็ดพี่น้องจ๋าโอ้ยเสื้อตัวนี้มันแพงว่าตีผัว ถามผัวซื้อให้ข่อยนะเฒ่าผัวบอกว่าโอ้ยมันแพงโพดถ้าเอาคริสต์มาสถ้าเอาของขวัญวันเกิด ผู้เฮาอยากได้ห้วยเงินกูก็หาได้ตัวซื้อแม่มเอาเลย เสื้อผ้าตัวใดแพง ทองเส้นละทอโซ่รถไฟอยากได้ก็ซื้อเอา มันมีความภาคภูมิใจเด้พี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง แม่นผัวสิถิ่มสิปะ ความรักจะจืดจะจางลง อนาคตมันบ่แน่บ่นอนพี่น้องค่ะค่ะ แม่นว่าผัวสิถิ่มสิปะ เฮามีงานเฮ็ดพี่น้อง อยู่ได้ลอยลม คือยายลินนี่บอกง่ายๆ ขอบบุญขอบคุณงานหลายหลายที่เฮ็ดให้ยายลินมีชีวิตที่มีความสุข สดใส มีความภาคภูมิใจย่างไปทางใดก็เชิดหน้าได้ ฉันเฮ็ดงานเสียภาษีคือกันกับคนอังกฤษ ถ้าหากว่ายายลินสิเคลมเงินรัฐบาลกินในส่วนใดส่วนหนึ่งยายลินก็บ่อยากอายเคลมอีกเสียด้วย เพราะว่ายายลิน14 ปีมาอยู่อังกฤษเฮ็ดงานตั้งแต่2 เดือนแรกที่มาแล้วพี่น้องจ๋าจ้ะดังนั้นแล้วการที่เฮามีงานเฮ็ดนี่ มันเป็นสิ่งที่ดีพี่น้อง มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกดีแล้วก็ชีวิตมันมีคุณภาพ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีความมั่นคงให้ตัวเองพี่น้องค่ะ งานนี่คือความมั่นคงของเฮานะคะ ถ้าเฮาบ่มีงานเฮ็ดนี่ ความรักของเจ้าสั่นคลอนขึ้นมาผัวบ่เอาแล้วนี่ เจ้าสิไปไสพี่น้อง อายุหลายขึ้นการหางานหาการก็ยากขึ้นเด้ค่ะ สมัยนี้มันบ่คือตั้งแต่กี้ตั้งแต่กี้งานบ่อึดบ่อยากฝรั่งบ่เอาเด้งานทำความสะอาดฝรั่งบ่ใครเฮ็ดงานกระจอกกระแจกเด้ซุมื้อนี้ฝรั่งเอาหมดซุอย่างเพราะเศรษฐกิจก็บ่ดี คนก็ตกงาน ใครที่มีงานอยู่ณตอนนี้ปานมีทองคำอยู่ในมือพี่น้องจ๋าจ้ะความมั่นคงทางรากฐานของชีวิตความมั่นคงของทุกๆอย่างที่เฮามีขึ้นอยู่กับงานนะคะ แล้วเจ้าสิใส่คำว่ามาดามของแท้ของปลอม เอาอีหยังมาวัดกัน เอาอีหยังมาวัดว่าของแท้กับของปลอมค่ะพี่น้อง เมืองฝรั่งเมืองนอกนี่คนทำงานในสายตาฝรั่ง เขาชื่นชมมากๆนะคะ เขาชื่นชมแล้วยายลินก็บ่ได้หมายความว่ามาใช้ชีวิตในต่างแดนทำงานให้ฝรั่งชื่นชม ฝรั่งอยู่รอดได้เฮาก็ต้องอยู่รอดได้ ไม่ใช่ว่าเรามาอยู่ต่างประเทศแล้วมาเป็นภาระของแผ่นดินเขามาเป็นภาระให้เขาดูถูกให้เขาเหยียดหยามเรา เอ้ย แค่อ้าปากขึ้นว่าสิไปเคลมอันนั้นกินสิไปเคลมอันนี้กินจากหลวงนี่ เขาถามแล้วเธอเคยทำงานมั่งไหม เธอทำงานกี่ปี เธอทำงานอะไร เธอแต่งงานมาอยู่ที่นี่ เธอมาอย่างไงไหวพี่น้องเอ๋ยแผ่นดินเขา คนประเทศเขาเขาถามเฮาจอกหลอกจากแหลกถามไปทั่วทิศทั่วแดนเป็นตาอยากอายขึ้นอย่างนี้เด้โอ้ย มาถามยายลินแอนอกใส่เลยค่ะ ฉันทำงานตั้งแต่ฉันมาประเทศอังกฤษได้เกือบ2 เดือน ฉันเสียภาษีตั้งแต่นั้นมา เออ14 ปีข่อยอยู่นี่ข่อยเฮ็ดงานซูมื้อเสียภาษีทอๆกันกับพวกเจ้านั่นล่ะ เอ้ยยายลินก็ใส่ขึ้นคือกัน ดังนั้นแล้วการที่เรามีงานทำค่ะ ไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นมาดามของแท้หรือของปลอมนะคะ การที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนามาอยู่กับสามีนี่ เจ้าเชื่อข่อยโลดว่าเจ้ามาเจ้าสิต้องอยากเฮ็ดงาน เป็นหยังวะติหาอยู่บ้านได้บ่เดือนละ4-5 หมื่นเฮ็ดงานร้านนวด เอาสาธุยายลินบ่ได้อันดูถูกดูแคลนหรือว่าเบียดเบียนผู้ใดเด้อเพราะว่ายายลินบ่เคยได้ ยายลินอยากรู้ว่าเฮ็ดงานร้านนวดนี่เป็นลูกน้องร้านนวดนี่เจ้าหาได้บ่เงินเดือนละ3-4 หมื่นนั่น40,000 50,000เจ้าหาได้บ่ท่านเจ้าหาอยู่เมืองไทยได้เดือนละ40,000 50,000เจ้าบ่ต้องมาเมืองนอกเด้ออยู่เมืองไทยนั่นล่ะ สุขสบายบ้านเฮานั่นอยากกินหยังก็ได้กินบ่ต้องมาทนหนาว ย่างตากฟ้าตากฝนพาลมพาฝนลุยหิมะไปเฮ็ดงานคือซุ่มอยู่เมืองนอกค่ะ แต่ว่าหมวดอยู่เมืองนอกนี่ไหวไปเฮ็ดงานอจเอเจเขาก็ได้ละ4-5 หมื่น เพอเพอๆงานทำความสะอาดบางแห่งนะคะ เงินเดือนไม่ถึงเกณฑ์ที่จะหักภาษี หลวงเขาก็บ่หักเอาเดพี่น้อง4-5 หมื่นเข้ากระเป๋าเนาะเนาะนะคะ แต่ว่าเพิ่นสิหักอัน insurance ค่ารักษาพยาบาลคล้ายๆเฮาจ่ายประกันสังคมบ้านเฮานั่นล่ะเพิ่นสิหักตัวนั้น ซึ่งทุกคนจะต้องจ่ายอยู่แล้วพี่น้องโดย กฎของอยู่นี่นะคะ ค่ะ พี่น้องค่ะการเฮ็ดงาน ในต่างแดนหรือว่าเป็นมาดามของแท้ของปลอมบ่ได้มาวัดกันหม่องเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงาน แต่ถ้าเจ้าเฮ็ดงานนั่นคือ 1. คุณภาพชีวิตของคุณเอง 2. ศักยภาพของเจ้าที่สิยืนอยู่ในประเทศนั้นๆ ได้ โดยปราศจากสามีเลี้ยงดู หรือวันใดวันหนึ่งที่ความรักความหลง สิ้นสุดลงแล้วมาเนี่ยเอา สิ่งเหล่านี้การันตีชีวิตของเฮาตลอดไปตลอดชีพนะคะ ดังนั้นแล้ว อย่าสิคิดว่ามาเมืองนอกบ่อยากเฮ็ดงานให้ผัวเลี้ยง ให้คิดพ้อวันใดที่เขาไม่เลี้ยงเราขึ้นมา เมื่อนั่นล่ะเจ้าสิรู้ซึ้งถึงคำว่ากูน่าจะหางานทำค่ะ พี่น้องคะคลิปนี้มีมาฝากมาตอนจวดหลายเติบพี่น้องเห็นว่าจังใดหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วยายลินอาจสิบ่ผิดพลาดข้อใดข้อหนึ่งไปก็กราบขออภัยไว้หลายๆถ้าหากว่าคำบอกคำจาของไลลินยายลินนั่นไปกระทบกระทั่งจิตใจผู้ใดหรือว่าสื่อสารไปใน ด้านที่บ่ถือบ่ต้องยายลินก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคลิปของยายลินส่วนใหญ่แล้วเว้าตรงๆเว้าในความเป็นจริงค่ะ มาดามสายฝอที่สิมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่ เมืองนอกไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะค่ะคุณต้องเตรียมพร้อมนะคะ ค่ะ คลิปนี้จบไปอีกแล้วพี่น้องจ๋ายาวเติบพี่น้อง จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเด้อค่ะเด้อรักษาสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย